คลิปนี้เราจะมาดูบุ้งกี๋ 140 ของเสี่ยตินกับ Komatsu 120 ของผมครับ อันไหนจะใหญ่กว่ากันครับ เดี๋ยวจะมาวัดของ Komatsu ก่อนครับ วัดจากปาก เดี๋ยวก่อนครับ โอ้ย ไม่ยากแท้ ปุ๊บ โอ้ เห็นไหมครับ 1 เมตร 1 เมตรอีก 5 เซน 1 เมตรหน่อยๆ ครับ มาดูของ kobelco 140 ของเสี่ยตินครับ นี่ ของจารย์ชู จะได้เท่ากันไหม เท่ากันเป๊ะเลยครับ 1 เมตรกับ 5 เซน นี่ครับ เท่ากันเลย เดี๋ยวมาดูความลึกครับ ความลึกของบุ้งกี๋ ผมจะเอาตรงกลางเลยนะ ความลึก 66 ครับ 66 66 มาดูความลึกของคันนี้ครับ Komatsu รุ่น 6 ตรงกลาง อันนี้ 72 ครับ ลึกกว่าครับ 72 อันนั้น 66 นี่ครับ ใหญ่กว่า 104 ครับ ปากน่าจะเท่ากันหรือเปล่า เดี๋ยวมัด วัดดูตรงนี้ ตรงฟันครับ เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งครับ โอ้ เกาะยากครับ เดี๋ยว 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 เมตรหนึ่งเหมือนกัน สรุปคือคันนี้ครับใหญ่กว่า เนี่ยครับ Komatsu 120เพชรพูนทองครับ อันนี้ก็ของเสี่ยตินจากโทนหนึ่งครับ เอามาฝากไว้ครับ จากเหตุการณ์ไม่สงบครับ มีการยิงกันที่ชายแดนครับ เอามาฝากไว้ ไม่เป็นไรครับ ใครอยู่แถวบ้านกรวดก็ มีที่เอามาฝากก็ฝากไว้ครับ ฝากได้ ช่วยกันครับ อันนั้นก็เทรลเลอร์ 12 ล้อกับ 6 ล้อครับ สมบัติยาเอามาจอดอยู่นี่ 3 คันครับ ส่วนของผมก็นี่ครับ จอดไม่มีงานครับ ไม่ได้ลี้ภัยคือคันนี้ไม่มีงาน จอดเลย ส่วนยางก้าวก็อยู่ในร่มครับกำลังซ่อมพวกกระบะอยู่ ได้ยินสงครามก็มาหยุดเลยครับ เครื่องไม้เครื่องมือไม่ได้ทำแล้ว ทิ้งไว้ก่อน เพราะว่าดูเขาคราวบ้านเมืองก่อนครับ ก็ได้ทำแค่เนี่ยครับ ข้างบนครับ ราวระแนงบนระแนงข้าง ก็ให้เรานอนอยู่บนนี่แหละนี่เมื่อคืน อันนี้ก็รถขนน้ำตาก้อน ยุค 90 ตาก้อนอาย นี่ครับ ตรงไหนที่มันมีฝุ่นในบ้านเขา มีคนแก่คนไรเขาไม่สบายก็เอาไปรดน้ำหน้าบ้านให้เขาหน่อยนึง ก็พอแก้ขัดได้ถือว่าได้สัก 30% ไป ก็ดีกว่าไม่รดครับ เราก็อยู่กับผมนี่แหละครับ วันนี้ก็อยู่ด้วยกัน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ